สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ หุ้นจีนนะคะ เช้า-บ่ายนะคะ เน้น2ตัวบนล่างนะคะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมวันที่ 23 ก็มาสรุปวันที่ 22 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้าง ตัวเด่นจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ไปสรุปวันที่ 22 กันเลยนะคะ วันที่ 22 ให้เด่นที่ 8 กับ 9 นะคะ ตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวนะคะ 8 มารอบเช้านะคะ 9 มารอบบ่ายนะจ๊ะ แต่รอบเช้า 85 85 หายไปไหนเนาะพี่น้อง เจาะไม่เข้านะคะ 85 วันนี้วิ่งรูดโอเคนะคะ วิ่งรูดวันนี้ สายวิ่งสายรูดน่าจะโอเคนะคะสำหรับ 8 นะคะ 8 มารอบเช้านะคะ ส่วน 9 นะคะ 9 มารอบบ่ายนะคะ เจาะให้ 92 คู่นี้นะคะ ไม่ได้เน้นเนาะ ก็ เจาะให้เน้นๆทุกคู่จ้ะพี่น้องจ้าเพียงแต่ คู่ที่แอดเน้นชอบ ไม่ตรงกับคู่ที่มานะคะ แต่ถ้าใครชอบ8ก็ตาม8ชอบ9ก็ตาม9ได้เลยนะคะ ก็วิ่งได้รูดได้นะคะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะคะ ก็ เจาะได้ 2992 รอบบ่ายนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่ได้ไปนะคะ โชคดีนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่โชคดีกันนะคะ ก็ตามลุ้นต่อในงวดวันที่ 23 กันเลยนะคะ วันที่ 23 เดือน 6 ปี 64 นะคะ แนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้า-บ่ายเน้น 2 ตัวบนล่างนะคะ ก็ให้เด่น 5 กับ 8 นะคะ ถ้าให้ชอบแอดยีนชอบ 5 นะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะมาทั้ง 5 ทั้ง 8 หรือไม่ก็จะมา 8 ก็ได้นะคะ ก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่จ้ะพี่น้องจ๋าก็ สำหรับท่านไหนชื่นชอบก็วิ่งได้รูดได้นะคะ เอา แนวทางที่เราชอบจริงๆนะคะ เพราะว่าแอดยีนเองก็ไม่ได้แม่นทุกวันนะจ๊ะ ก็สูตรก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ สำหรับคู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมี 52 56 55 54 นะคะ แล้วก็ 87 86 80 แล้วก็ 58 คู่เด่นคู่เด่นนะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับนะจ๊ะสำหรับท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีจ้า